ถวายจุดบูชานะครับในงานเทศบาล อำเภอโพนทรายนะครับขอให้บังไฟลูกบังไฟหลานนะครับ เอาเถิบออกเสือน้ำไอ้ไอ้เถิบออกเจ้านั่นเถิบออก
นครข้างไงนะครับ
แล้วเราไป ทุกจุดทุกมอง อ่ะเดี๋ยวยัง
นครข้างไงนะครับ
เอาท่งครับท่ง
หมอนหมอนนะ
ขึ้นสูงสูง นครคำใหญ่จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
สุดยอด
ตอนเขาลูกตอนเขาไปลูกไป
สุดยอด
นิดเดียวลูกนิดเดียว ไปลูกไป ไปได้นะครับ ติดฐานนิดๆนะครับ ซาลูกซาซาล่างซาซา โยกไปลูกโยกไป
สุดยอดนะครับสุดยอด ไป ล่างไป
ยังบ่ถึงเวลา
ไหลแล้วครับ
ยังบ่ถึงเวลาโยกติด เรียบร้อย หัวไฟ
หัวไฟเยี่ยมเปิดเรียบร้อย หางดี
มากน้อยเท่าไหร่โปรดติดตาม หมุนตามลมเคลื่อนตามลม
คนยังติดจางๆนะครับ
ลุ้นกันเลยนะครับ ยังไม่สรุปยังไม่สรุป
ยังไปอยู่นะครับยังไปอยู่
ดูกันไปก่อน นะ แต่ว่าในตอนนี้นั้นเบาแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้นะเบาแล้ว
เบาดีเบาดี ใจอ่างเป็นตัวฟาดตีเป็นรูปแคบๆควรยังติดปลายปลาย ในน้ำเงินพื้นเดียวนะครับ เดือมแมปเดือมแมปเป็นจังหวะ
ในกล้องอาจสิบ่เห็นนะครับ
ลอยตามลมเกินตามลมมาตกลงไปจากปีจากน้องนะครับนี่ อ่ะ
ดูไปก่อนนะครับตัวเลขบวกนี้หกสิบอ่าดูไปก่อนนะครับ
โอเค
หกสิบหกที่มา ป่ะ อ่ะเบิ้งจะได้ก็เบิ้งคือเขานะครับ เห็นน้ำกันนะครับ ควันยังติดบางๆย่านโบเห็น
ร้อยแปดสิบคะแนนผ่านไป
อ่ะพี่น้องนะครับ บักไฟบางนี้ตกบ่ไกลนะครับ ขึ้นมองไหนใกล้ๆมองหันนะครับพี่น้องแนมนะครับ นะ ขึ้นมองไหนใกล้ๆมองหันเบิ้งไป
ทีมงานนะครับนครคลังใหญ่
ตาปลานี่ชัดเจนมากๆ เหลื่อมมาเป็นบาท สองร้อยสิบผ่านไป
สี่แล้วนะครับ
มานี่นะครับพี่น้อง
อ่าดูไป
จากควันเจ้าของไปข้างหน้าประมาณคืบหนึ่งนะครับนี่คืบหนึ่งนี่เดี๋ยวเป็นจังหวะนะครับนี่
อ่ะ โอโมมาไหนโอโม
รถ ตกบ่ไกลเด้อท่านไกลๆเฮ้าเบิ่งกันไปก่อน
เบิ้งนะครับเบิ้ง
อ่า
โอ้ยลงบ่ไก่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งกันไปนี่ละ
หาคนให้เห็นนะครับ
อยู่ใน ควันแจ้ง
สองร้อยสี่สิบ
เปิดหมวกได้ไหมดูกัน
โอ้เห็นนะครับ ตรงหัวเลยนะครับ
พี่น้องระวังนะครับเบิ้งไงดี
ตรงหัวเลยนะครับ
อ่าลงในบริเวณงานนะครับ อ่าขึ้นมองไหนใกล้ๆมองนั้น
คนนี้นี่ซื้อ
เต้นล่างออกไปว่าจากไหน หันออกมาแนบน้ำ
ซื้อหัวเลยนี่ซื้อหัวเลยนี่นี่ไปเบื้องไปขวาเลย
อ่า
เห็นว่านี่
ออกมาแนบก่อนนะครับ
นี่นี่เบื้องไปขวา
บนถนนบนถนน
ฝั่งขวาครับขวาขวาของควัน เนี่ย
บนถนนบนถนนสองร้อยแปดสิบพันไป อ่ะเบิ้งนะครับออกมาเบิ้ง ได้ซ้ำไหน
ผมมั่นใจว่าในกล้องเห็นไหมนะครับ
อ่ะใกล้แห้งนะครับเต้นล่างมาไฟเบิ้งเด้อออกมาเบิ้งน้ำกัน
มาใกล้แล้วนะครับ
อ่ะเต้นล่างมาไฟเต้นล่างมาไฟ
สามร้อยคะแนนผ่านไป
อ่ะ
ใกล้ๆนะครับ
เบิ่งน้ำกันเห็นน้ำกันนี่ละลงใกล้ๆดี
อ่ะเบิ้งไปเบิ้งไปหมวก ว่าจะได้หมวกเปิดได้ไหมเห็นน้ำกัน เห็นน้ำกันนะครับ เออ เห็นน้ำกัน เออ สามสิบพันใบอ่าเบิ้งไปวันนี้เลขหกสิบ อ่ะเลขหกสิบจะอยู่ตรงไหน โอ้ยเอาให้ช่องเลยนะครับ เออ สี่สิบพันไปโอ้ โอโมนะครับ
สะอาดนะครับท่านสะอาด
สะอาดแน่นอนนะครับ
อ่า
เฮ้อ อาเทียบพันไป
ทำเวลานะครับ
ทำลงมา
ทำมา
สามร้อยห้า
สุดยอดนะครับสามร้อยห้าสิบห้านะครับ สามร้อยห้าสิบห้านะครับ นครคลั่งใหญ่นะครับ ก็สุดยอดนะครับผ่าน ถือว่าผ่านนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ